ก่อนหน้านี้ผมได้มีการนำภาพของ Honda 300 TT Racer รถต้นแบบนะครับที่ได้มีการโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ช่วงปลายเดือนมีนาคม 2559 ที่ผ่านมา มาเสนอต่อคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นผลงานของ motoblast.org นำรถมอเตอร์ไซค์รุ่น CBR 250RR มาถอดเปลือก fairing ออกทำเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนวคลาสสิก Cafe Racer ออกมาได้อย่างสวยงามลงตัว ต้องอย่าลืมนะครับว่า 300 TT Racer ของคนไทยนั้น ที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ในเมืองไทยนะครับใช้เครื่องยนต์ 300 cc สูบเดียวของ CBR 300R แต่ว่าเจ้า 250 cc คันนี้เป็นแบบ 2 สูบเรียง บล็อกพื้นฐานของรุ่น CBR 250RR นั่นเองครับ มีการดัดแปลงโครงสร้างเฟรมเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในภาพรวมแล้วถือว่ามีความคลาสสิกและลงตัวเป็นอย่างยิ่ง ต้องบอกเลยครับว่าถ้าออกมาแบบนี้จริง ๆ กระแสของสปอร์ตคลาสสิกจะกลับมาแจ้งเกิดได้อย่างง่ายดาย และหวังว่า Honda เมืองไทยจะนำเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทยด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องราวของเจ้า CB 250 Cafe Racer คันนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า